โอ้ยไม่ได้เล่นเนิ่นนานเกมอะไรวะเนี่ย แล้วเพื่อนพาโดดเดือดไงสามสิบเจ็ดคน เข้าใจแล้วล่ะ จะซัดให้หมด ตรงนี้แหละลงตรงนี้เลย เฮ้ยได้ ยู เอ็ม พี มา โอ้โหเสียงปืน นัวจะจัด นัวจะจัดปาไฟก่อนเลยขั้นแรก เฮ้ยข้างใน เหมือนมีเสียงตีน นั่นนั่นมาละอืมเสร็จไปหนึ่ง ซ้ำก่อนครับ เฮ้ย ไหนวะอ๋อ ลูดหลังไปดิ เอาดิ มีไหมฮะ โอ้มันยิงกันมันยังวะ ไม่ได้เล่นมานานขนาดนี้มันยิงกันมันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ส่อง ส่องกัน เฮ้ยมันมีเสียงคนโดดอะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นนะเมื่อกี้เห็นนะเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นหัวอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เห็น วิ่งไปไหนครับเฮียวิ่งไปไหนครับอืมสอยกันเลย ขอบคุณมากเพื่อนซ้ำให้ด้วยเอาดิ เป็นงานจัดแม็กดีแม็กดีข้ามไม่ได้ เดี๋ยวนะข้างบนก็มีนะเฮ้ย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 ทำอะไรกันตรงนั้น ลูด เฮ้ยข้างบนมา เฮ้ยไม่ชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดี กูสวน รีรีรีศูนย์ก่อนรีศูนย์ก่อน เฮ้ยมันมีมาอีกตัววะ ต้องจิ้มยาก่อนต้องจิ้มยาก่อน ไม่ได้ไม่ได้ปาเอาไฟไปกินไฟบอลแล้วตัวเฮ้ยเฮ้ยโดนกูเองเฮ้ย <laughs> กูวิ่งเลยมันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้วโอ้โห ยิงกดกูยิงกดกูใหญ่ กูแค่ปาไฟพลาดเท่านั้นแหละ โอเค อุ้ยเกือบ เข้าตึกกันนะฮะ โอเคมีระเบิดลองยัดไปสักลูก เอาไปดี ไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้เหลืออีกห้าคนในในโซนนี้หรอ ทำไมโซนอีเวนต์ patch ล่าสุดนี้มันมันจังวะคุณผู้ชมอันนี้คือกลับมาเล่นแบบ ตาเลขนะฮะมันจัด ของแบบบานตะไคชวบคืออะไร เอาดิขึ้นแท่นโพเดียมไปเลยดิ อุ้ย อุ้ยมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยมีอะไรเต็มไปหมดเลย
I got supplies.
อ่ะเมื่อกี้เผื่อทิ้งสโคปอ่ะเอา ช่างมัน โอ้นึกว่าปืนเฟย์โถแดงๆเฮ้ยเฮ้ยใครยิง ไอเวนบอท <laughs> ตกใจนึกว่าใครยิงมาโท ขอขอรูดหน่อยขอรูดหน่อยกูล้านเลยขึ้นด้วยเพื่อนขึ้นด้วย แม่งไม่รับกูด้วย โอ้แม่งของก็อยากได้โอ้เดินผ่านแต่ละอย่างอยากได้
Marked a vehicle.
เอาล่ะฉันขี่เองล่ะเพื่อนเอ้ย ฉันระดับนักแข่งมือโปร อันเนี้ยเหินจริงอะ เออ ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นนักแข่งมืออาชีพอะ เพื่อนไม่ไม่ไปด้วยกันก่อนเหรอรถรถมันแค่ติด <laughs> โอ้ดีนะมีอีกคันหนึ่ง ไม่ไงใครสอนกูขับรถวะเนี่ย ฮะ <laughs> อะไรมันโดดสิวัดได้ อะไรมันโดดใส่หัวกูวะ ขับรถสบายใจเฉิบโว้ย เห็นเนินแล้วแบบอ้าวโห <laughs> รถมันมีแรงเหินไหมอ่ะโหกำลังบอกว่าเห็นเนินแล้วอยากจะเหินนะ เฮ้ยแต่เราเอาคันนี้ดีกว่า คันนี้มันเหินอะ ไปกันเลยล่ะเพื่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยว มีคนขี่รถมีเอ้ยเฮ้ยมันขี่อูฐเหรอเฮ้ยมันขี่อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้เหี้ยอูฐ <laughs> อูฐ ยิงมันเพื่อนมันขี่อูฐ ใครอยู่กลางถนน เออ <laughs> มันขี่อูฐ <laughs> มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว กูงง ยี่มันเร็วจังวะอูฐอะ ไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอจอดบ้านนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย ได้เวลาซัดหน้า
Marked a location.
มาดู location โอเคฉันมีสไน สองเอง โอ้ย อือ ขาหนี โอ้ยมันซ้ำโอ้ย เรียบร้อย วินาศวินาศสัตโล <laughs> เย่เย่เรากำลังจะแพ้เรากำลังจะแพ้วู้ฮู้ วู้ฮู้เรียบร้อย <laughs> อีกคนหนึ่งกำลังมาโอ้โหดีฟดีฟโดมินิกโทเรโต้นั่นไงแล้วเข้าต้นไม้